ค่ะที่หย่อนขายขวด ตู้ขายขวดนะคะแม่น้อยจะหย่อน มีสามคนละ ต้องยก ต้องยกดีๆ นี่เป็นกระป๋อง กระป๋อง กระป๋องได้สอง สี่ อันนี้ก็สอง อันนี้ อ๋อ อันนั้นไม่ได้ นี่ได้ไหม นี่ได้ อีกสองค่ะ อีกสอง นี่ ได้อีก 6 บาท อันนี้ได้อีก สอง ได้อีก 6 บาท นี่ได้ไหม อ๋อ นี่ขวดบุบ กระป๋องบุบไม่ได้ ได้ค่ะ นี่ได้ไหม ได้ค่ะ ได้ อันนี้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้ได้อีก 6 บาท ได้อีก 6 บาท อันนี้ก็ได้อีก 6 บาท อันเป็นขวดก็จะไปลงอีกที่นึงค่ะ นี่นะคะ อีกที่นึง นี่เป็นกระป๋อง นี่ค่ะ นี่บุบได้ไหม อ๋อ บุบก็ได้อยู่ นี่ อันนี้ได้อีก 6 บาท ได้อีก 6 บาทค่ะ นี่ได้ไหมบุบ อ๋อ ได้ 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 ได้อีก 6 บาท อันนี้ได้อีก อ๋อ อันนี้ก็ได้อีก 6 บาท อันนี้อีก 6 บาท ค่ะ อันนี้ได้ อันนี้ก็ 6 บาท ค่ะ อันนี้ก็หก อันนี้ก็อีก 6 บาท นี่ได้ไหม อ๋อ อันนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เนาะ อันนี้ขวดพลาสติกได้อีก6 บาท อันนี้ก็ได้อีก6นี่ได้ไหม อันนั้นก็อีก6อันนี้ก็อีก6นี่อีก6ค่ะ อันนี้อีก6 บาท อันนี้อีก6 บาท ค่ะ อันนี้ก็ได้อีก6นี่ค่ะ ได้ไหม
ได้เลยเนาะ
นี่ ทำไมไม่ได้ ยังไง นี่6 บาท ได้หลายบาทแล้วค่ะ115 โคนละ เท่ากับ300 บาทละ นี่ค่ะ อ้าวอันนี้ทำไมไม่ได้ ทำไม
ออก เข้า เต็ม
เอา ได้ 124 126 128 ละ 128 ได้ 300 300 กว่า ลุ้น ลุ้นค่ะ จะได้ 400 บาทไหม ได้ 400 บาทไหม นี่ค่ะ นี่ ใน นี่ อันนี้จะ 9 บาท ลุ้นอันใหญ่ๆ นี่ได้ไหม นี่ นี่ค่ะ ใหญ่ๆ ได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยว ลองอีกใหม่ไหม โอ้ มันยู่ยี่แล้วมันก็เลยไม่ได้เนี่ย อ้าว ได้ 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 นี่ ได้
148
148 อันนี้กดตรงเขียวนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เท่าไหร่ นี่ นี่ค่ะ 148 คูณ